สวัสดีครับป๋าโกสุริโยบานคาครับมาเดียสถานการณ์ครับ
ครับ
อันนี้ผู้จัดเนาะ
ใช่ครับ
ผู้จัด
ครับ
เออ บัตรราคาเท่าไหร่เย็นนี้
บัตรราคาร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมีโต๊ะมีเก้าอี้ไหมมีเก้าอี้นั่งไหม
มีเก้าอี้มีเก้าอี้มาขายครับเก้าอี้ให้เช่าใช่ครับ
มีเก้าอี้มาขายครับผมเอาเวทีตรงนี้แหละผมจอดบัสรถบัสแล้วแสดงว่าหันหน้าออกด้านนู้นเนาะ
ใช่ครับใช่
อ๋อ งานเขามีกี่คืนแล้วนี่
งานนี้คือสุดท้าย
คืนสุดท้ายเมื่อคืนคณะไหน
ครับผม หืม
อยู่นี่มีไหมจุดนี้
ไม่ไม่มีไม่มีคือมีหมอลำมาเดียวคือสุดท้ายครับผมปกติจะเป็นลิเกเป็นคอนเสิร์ตครับ
มี หมอหมอลำนะข้างในจะเป็นคอนเสิร์ต ลิเก อ๋องานเขามีกี่วันแล้วครับวัดป่านี่
วัดป่ามันมีตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดถึงวันที่หก
โอ้วันนี้ปิดสุดท้ายหมอลำเลย
ครับวันนี้วันสุดท้าย ครับผม ครับ
<laughs> อันนี้อันนี้ เป็นคนจัดเนาะ
ใช่ครับ
โอ้ เห็นเห็นเป็นงานป๋าช่วย ใช่ไหม
นะ
เห็นว่าเป็นงานวิกของป๋าช่วยไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ครับ
จัดเองเลยเนาะบัตรราคาร้อย
ครับ ห้าสิบ
ห้าสิบบาทบ่แพงเนี่ยพี่น้องร้อยห้าสิบบาทถือว่าบ่แพงไหม
ครับผม ครับ
<laughs> ปกติหมอลำเคยลงหรือวัดป่าเรไรเนี่ย
ไม่เคยลงครับเคยเห็นมาลงอ่าบ้านดอนคาอู่ทอง
เลยโอ้โออันนั้นเป็นหมู่บ้านไทยอีสาน
อันนั้นมันมันมันเป็นอ่าจะใช่มันจะมีหมู่บ้านอีสานด้วยตรงนั้นนะ
เออคนเยอะ
คนก็เยอะอยู่ครับ
คนเยอะ เออแต่อยู่นี่ยังไม่เคยลง
เราเยอะ อ่า
อ๋อ ยังไม่เคยลงเอา
ฮัลโหลบิว
เออก็ลองดูครับ
บิว
แต่อีสานก็น่าจะหลายอยู่
เจอเจอแล้ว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 กำลังประสานอยู่เดี๋ยวให้เขาวางไว้ทีโอเค
นะ ครับผม นั่นแหละก็ตามนี้
ใช่ใช่เฮียครับอ่า อ่าเขาบอกว่าที่เข้าห้องน้องห้องน้ำอะไรก็ให้หมอลำเขา
ห้องน้ำอยู่นู่นนะฮะโดมโดมแดงๆนู่นหลังคาแดงๆนู่นนะครับ
เตรียมความดูแล
อ่าเป็นห้องน้ำของวัดใช่ไหมฮะ
ใช่ครับของวัดครับ
อาบน้ำ
ห้องน้องห้องน้ำอาบน้ำอาบน้ำอะไรแล้วก็
อะไรปกติเขาเก็บตังค์ไหม
ปกติก็เก็บอยู่ครับ
แล้วไงให้เราจ่ายเองหรือว่าทางนี้ไป
เขาขอน้
ก็เดี๋ยวผมบอกบอกอ่าบอกว่าทีมงานคุณหมูเจริญครับเป็นคนเป็นคนเดี๋ยวผมไปเจอเอง
จัดการ ประสาน ถ้ามาหมอลำ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียไปบอกให้เขาหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวหมอลำ
อ่าเดี๋ยวบอกให้
ำเขาขอขอน้ำทำกับข้าวสามสิบถังอะไรทำอาหารหลังเวทีอะ
เอาก็คือสามสิบถังนี่คือคุณเอารถไปใส่เราเลย
อ๋อเป็นเป็น
อ่า มาพี่อัพใช่ไหมมีพี่อัพปะ
ไม่ไม่ มันไม่มีฮะไม่มี
เหรอ
ไม่มีฮะรถปิกอัพรถครัวเป็นของมันเต็มหมดมันใส่ไม่ได้
ต้อง เหรอจะจะเป็นน้ำแบบไหน
เป็นเป็นน้ำพลลิตรน้ำอะไรนะนะน้ำถัง
มาเอามาขวดเหรอน้ำถังอะเหรอ
น้ำถังถังใหญ่นะนะ
ถังถังสิบกว่าลิตรใช่ไหมอ่าอ่าอ่าถังเอาโอเคเดี๋ยวมาให้เดี๋ยวมาส่งให้
แต่ ใช่ใช่ใช่ โอเคสามสิบถังเนาะ
สามสิบถังนะโอเคได้ครับได้ครับ
โอเคไม่รู้ว่าในสัญญาเขามีอะไรมีอาหารมีอะไรไหม
ผมไม่ได้ดูในสัญญานะต้องเดี๋ยวบิว
อ๋อ
เดี๋ยวบิวเขาคนดู
อ๋อ
เดี๋ยวแหวงแอนอกสู้เนี่ยละอ่า
เออค่ะฮะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเอาน้ำก่อนเนาะ
ผมสักพักผมไปดูให้แต่ว่า
ตอนนี้บิวบิวยังไม่ได้มาใช่ไหม
ไม่ได้ ยังยังไม่ได้ไปผมสักพักนั่นแหละผมไปอะ
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่โทรสั่งเรื่องเรื่องเรื่องน้ำอะไรให้
สงสัย
อ
นะ
อ่าแค่แค่น้ำแหละน้ำมันก็ที่พักแหละเพราะเขาทำกับข้าวเขาทำกับข้าวให้
ื ม
อ่าเอาเข้าใจเข้าใจให้คณะแหละเข้าใจอยู่
ให้ ให้ ให้คณะหมอลำใช่เพราะว่าเขาไม่มีน้ำ
อ่าอ่าอ่า อ่าโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะให้โอ
นะครับผมครับ ได้คร
ครับ
เคโอเค
ับ
ผม
ครับครับ
ครับครับ
อ่ะอันนี้เราชื่อทีมงานอะไรฮะที่เราจัดเป็นทีมงาน
ฮะ เป็นของของผมครับบริษัทผมหมูเจริญอินเตอร์กรุ๊ป
โอ้หมูเจริญ
ครับผม
ครับผมเคยจัดหมอลำไหม
ไม่เคยจัด
อ่านี่ไง
อ่า อ่าอ่าไม่เคยจัดแต่ว่าผมก็ก็
ลองลองครั้งแรก
พวก วงเล็กๆอะไรก็ได้อยู่นะบอกอ่าอ่าครับ
โอ้ได้เนาะ อ่าผมก็ยังงงอยู่เอ๊ะปกติแล้วผมไม่เคยเห็นหมอลำมาลง
ก็เคย ที่เนี่ยนะ
ก็ไม่รู้ละผมคณะเรายังไม่เคยมาลงเนาะ
ใช่ใช่ใช่ยังยังไม่เคยมาลงอ่าใช่ครับ
น่าจะไม่เคยมาลงสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับยังไม่เคยมาลง
ครับ อันนี้ถือว่า
ในเขต ในเขต
ในเขตสุพรรณเลย
สุพรรณใช่มันมีบ้านดอนคาอะไรที่มันเป็น
อืม
คนเขาเรียกอะไรอ่ะ
ของไทยเออไทยอีสานไทยลาวเขาเรียกลาวอพยพมา
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วคือ อ่าไทย ลาวอพยพมาอ่าอ่าประมาณเนี้ย
ครับผม ลาวอพยพมา ครับผม ประยุทธ์ประยุทธ์ประยุทธ์
เอายังไง
เดี๋ยวฮะคุยกับพ่อยุทธเลย
ครับ อยู่ตัวผมก็เพิ่งตื่นนอนอ่ะนะ
<laughs> เมื่อคืนนี้คนไม่ค่อยเยอะ
นะ
การปาช่วยอยู่ที่ภูแคเอ้ยอยู่หนองแค
ที่ไหนนะ น้องแค อ๋อดีไหมคนเยอะไหม
หนองแค ดีๆมันไปรอบสองแล้วไง
อืม
ไปรอบสองแล้วคนก็ไม่เท่าที่ควร
นะ
ครับ
ถึงสองพันสามพันไหม
พันประมาณพันเศษๆเกือบสองพันอยู่หรอก
เหรออ๋อ
แต่บัตรเขามัน ร้อย ร้อยแปดแล้วบวกเก้าอี้มันก็สองร้อย
อืม
แล้วก็มีเครื่องดื่มเรามีขายเครื่องดื่มไหมหรือวัด
มีมีครับมี
มีนะอืม
เพราะพวกนี้เป็นที่เอกชน
โอ้ที่อีกผมก็ยังงงอืมอืม
พื้นที่เอกชนทางวัด วัดอยู่ก็เข้าไปด้านใน
ครับผม เมื่อคืนลิเกหรืออะไรไม่รู้ตรงนี้เนี่ยเห็นเขากำลังเก็บโต๊ะ
ตรงนี้เป็นประกวดร้องเพลงครับ
โอ้ประกวดร้องเพลง
ครับ ตรงนี้ประกวดร้องเพลงของ
ร้องเพลงกัน
ลูกทุ่งเมืองสุพรรณ
อืมวันนี้วันสุดท้าย
ใช่ครับวันนี้วันสุดท้าย
ครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมาให้กำลังใจเลยครับสุพรรณตรงจุดนี้ ผู้จัดก็ยังไม่เคยจัดหมอลำ
ครับ
<laughs> จัดแต่สตริงจัดแต่อะไร
แต่ว่าเพราะว่าทางทางทางกรรมการวัดเขาอยากได้
อยากได้เนาะ
อ่าอยากได้เราก็ประสานมาให้
อ่า อันนี้เราจัดทั้งหมด
ใช่ครับ
กี่วันนะเจ็ดวันหรือหกวัน
งานงานสิบวันครับ
งานสิบวันเฮียหมูใช่ไหมฮะ
ครับเฮียหมู
เป็นคนจัดหมดทุกทุกวันเลย
ทุกอย่างครับ
โอ้สุดยอดมาพ่อเจ้าของงานเพิ่นมาแล้ว เฮียหมู
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางเฮียหมูใช่ไหมครับ
ครับ
เฮียหมูเฮียหมู
พอดีผมโทรหาเมื่อกี้เนี่ยน้องอุ้มเอาเบอร์ให้
อ๋อครับครับ
เออ ไปยังไงมายังไงคันนี้
ก็เวทีตั้งตรงนี้ตรงนี้หันหน้าไปนู่น
ครับ หันหน้าไปนู่น
ครับผม ก็ พี่กระดกดูแล้วกันว่าไอเดียมันเหมาะประมาณไหน
ครับ
ครับ center
จะเอาคนเท่าไหร่
อ่ะ
จะเอาคนเท่าไหร่คืนนี้
ทีนี้มันเขาอยากได้เยอะที่สุดแล้วนะ
<laughs> มันขยายได้ไหมล่ะด้านหน้าขยายได้อีกไหม
นะฮะ
ฝั่งนู้นอ่ะ
ฝั่งนู้นขยายไปน่าจะน่าจะตึงแล้วครับ
ตึงแล้วเนาะ
นะเพราะว่าที่เราไม่ได้ตึงแล้วคือเป็นอาณาเขตให้รู้แล้วว่า
วันนี้
เอ่อ
พื้นที่ประมาณนี้
เล่นเล่นถึงสว่าง
ครับสว่าง
ได้ไหม
ในสัญญา
ได้ครับ
โอเค
สว่างเนาะ
ครับ
ครั้งแรกที่มาสุพรรณ
แม่นพ่อ
ครั้งที่สองที่มาสุพรรณครั้งแรกที่
ที่
บ้านดอน
อยู่ใน
อู่ทอง
คาอูทอง
เมือง
เอ่ออู่ทองอู่ทอง
อ่า อันนี้มาในเมือง
ครับ
อันนี้ในเมือง
ครับ แต่ก็หมู่บ้านมันก็มีพวกไทยทรงดำอะไรตัวนี้ก็มีอยู่
อ๋อครับครับ
ครับ
วัดอยู่ตรงไหนผมเดินเข้าไปไม่ทั่วถึงเลยวัดอะไรจะกว้างขนาดนั้น
โอ
อ่าพื้นที่วัดมันจะอยู่ประมาณต้นทิวต้นสนน่ะ
้สุดยอด
ครับ
อืมอืม
แต่ตรงนี้เป็นพื้นที่เอกชน
อืม
อืมตรงนี้มันเป็นที่เอกชน
มันเป็นงานอะไรปะ
เป็นงานวัดนั่นแหละ
งานประจำปีฮะ
แต่ว่าพื้นที่ในวัดที่จะตั้งอย่างเงี้ยมันมัน
ไม่มีนะร้านค้ามันเยอะ
มันเล็ก
ครับ
มันเล็ก
แล้วเสาไฟเสาอะไรเยอะแยะไปหมด
เต็มไปหมดเลยพี่เข้าไปดูยังอ่า
เออเออผม
ผมเข้าไปแล้วผมเข้าไม่ถึงผมถึงถามไงว่ามัน
เคยไปแล้ว
อ่ะ
วัดอยู่ตรงไหน
นี่มาเข้าไปแล้วเลี้ยวขวาเข้าไปวัดนั่นนะมองไปมีโอกาสก็ไปไหว้หลวงพ่อโตวัดประจำปีวัดวัด
เพราะผมเพราะผมเอารถนำเที่ยวมาบ่อย เออ
หลวงพ่อตัวอยู่ตรงไหน
จังหวัดสองของของ
แต่โบสถ์ขาวๆนะครับ
ฮะ
นะโบสถ์ขาวๆนะนะ
นู่นนู่นนู่นอยู่ข้างหน้าประตูติดประตูใหญ่
หลังหลังฝั่งอันนี้ใช่ไหม
เออติดถนนใหญ่เลยครับ
ใช่บนขาวๆนั่นแหละ
เพราะว่าผมเดินเข้าไป
เออ
สูงสูง
แล้วน่ะมันไม่ถึงเลย
แมนวัดหลวงพ่อโตโอ้ไกลอยู่เลย
อ่า ครับ
กว้างมาก
จากนี้ไปประมาณสี่บ่ไม่เกือบสามสองร้อยเออดังมากเลย
หลวงพ่อโตวัดป่าเลไลสุพรรณบุรี อ่าฮะวัดเป็นวัดประจำจังหวัด
เพราะว่าเป็นวัดท่องเที่ยวเวลามาเที่ยวก็ต้องแวะไหว้ที่นี่นี่
ต้องแวะไหว้ก่อนถึงจะไปไหนได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
เออขนมขึ้นชื่อก็คือสาลี่นี่ใช่ไหมเต็มไปหมด
ใช่ใช่ใช่ครับสุพรรณนั่นแหละอ่าสุพรรณจะไม่ได้
เขามีรถนำเที่ยว
อ๋อครับ
อ่า
ถึงรู้แต่ผมมาเพิ่งมาครั้งแรกเคยได้ยินแต่ในนิทาน
อ่า
อ่าอ่าอ่าใช่คุณเจ้าคุณแผนนั่นแหละเออ
<laughs> เออแล้วบ้านคุณช้างคุณแผนอยู่
อืม
อยู่ในนั้นแหละในใน
ไหนปะ อยู่ที่เดียวกัน
ครับก็คือวิหารหลวงพ่อและถัดมา
อืม อืมอืม
โบสถ์ใหม่ที่สร้างอยู่ก็จะมีเรือขุนช้างขุนแผน
อ่า เอ่อมันอยู่
รูปปั้นรูปปั้นอะไรสุรพลสายันก็อยู่นี่แหละ
อยู่อยู่อยู่นี่หมด
อืมเดี๋ยว
อ่า
นะฮะ
จัดรถเสร็จจะเดินไปดู
อ่า อ่า
ได้ครับได้ครับช่วยกันประชาสัมพันธ์นิดนึง
อืม ได้ครับเดี๋ยวยูทูบเบอร์เขา
ว่าเอฟซีอ่า เอฟ ซี ของ
อ่า
เอ่อองค์อิงสาวน้อยแพง
ครับ อ่าครับพี่น้องไปแล้วครับ
นะ
นายวัดน่าจะมีนาวัดพุ่นแล้วครับ
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางนี้ซิงซ่ามาหมุนที่พอยแม้แต่สวนสยามกับวัดทอ
แม่นครับนาวัดพุ่นแล้วครับย่างไปหลวงพ่อโตพุ่นแล้วครับ
อืม
อยู่นี่บ่น่ามีแล้วครับไกลหลายแล้วย่างเข้ามา
อุ้ยคือเป็นด้านหลัง เจ้าเขามาทางไหนเขามาทางพี่หรือเขามาทางนี้
แม่นอยู่ด้านหลัง ผมมานี่ครับเขาหู้นี่ครับ
เออผมว่าเขาหู้นี่เรื่อยนี่
ครับผม
ซุมนี่แลนแลนออกก่อนผมเขาเขาเมืองผมว่าเขาแล้วผมก็ว่ามาพี่เหรอ
เออก็มานำกันนี่แหละครับแต่ว่าผมบ่รู้ว่าจุดอยู่นี่
เออ อืม
เกือบแม่นลงไปวัดพอดีมาเห็นรถบัสเฮากำลังชะลออยู่ก็เลย
นี่ว่าที
โอเค
นี่แล้วรถมันยังเขาเอินถนนรถไฟสิ
แม่นครับผม
เออรอดเขามาทางนี้ผมเรียนน้ำซุมนี่ว่าท่านผมได้หนีมาทางพี่เถอะ
เอาอัปเดตสถานการณ์ <laughs> ผมก็จอดเติมน้ำมันนะ
ว่าท่านเตือนน้ำมูลในสี่มือแล้วผม
โอ
เติมตั้งแต่มือ้เขากรุงเทพป่ะล่ะแต่มืออยู่ไสเกาะอยู่
ย อืม เอาพี่น้องครับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามครับปากูสุริโยปันธาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
มือแรกเขาเรียนอยู่ไสเกาะ อยู่ ชลบุรี